สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งวันนะครับ วันที่ แปด กันยายนนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ผมจะมีข่าวอยู่ สามข่าวนะครับ มาเล่าให้พี่น้องทุกท่านได้รับฟังกันต่อไปนะครับ ก็มาดูข่าวที่หนึ่งกันก่อนครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับวันที่ แปด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กองทัพพม่านะครับกำลังพลประมาณหนึ่งร้อยนายนะครับเดินทางเข้าไปยังหมู่บ้านนะครับในพื้นที่ สเกตสกายนะครับพี่น้องครับ กองทัพพม่านะครับได้เข้าไปยิงปืนใหญ่นะครับปืนคอหนึ่งร้อยยี่สิบและปืน คอแปดสิบเอ็ดและแปดสิบสองนะครับยิงถล่ม ฐานที่ตั้งหรือว่าค่ายของกองกำลัง พิทักษ์ประชาชนหรือว่า พี ดี เอฟ นะครับในพื้นที่ เมืองเมียงดงนะครับพี่น้องครับก็ทำให้ ฐานที่ตั้งของกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับหรือว่าค่าย พักพิงชั่วคราวของกองกำลังพิทักษ์ประชาชนหรือว่า พี ดี เอฟ นะครับได้รับ ความเสียหายนะครับ ในเวลาต่อมานะครับทางกองกำลังของ พี ดี เอฟ นะครับก็ไล่ถอนกำลัง ออกไปจากฐานพักพิงชั่วคราวนะครับเนื่องจากว่า ถ้าอยู่ไปนะครับก็มีอันตรายแน่นอนนะครับ กองทัพพม่าอยู่ไกลครับพี่น้องแต่ใช้ปืนใหญ่นะครับยิงถล่ม ค่ายของกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับก็ทำให้ ทาง กองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับก็ไล่ถอนกำลังออกไปจากพื้นที่นั้นไปนะครับ กองทัพพม่ามากันจำนวนมากนะครับก็ประมาณหนึ่งร้อยคน นะครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับกองทัพพม่าเสริมกำลังมาประมาณหนึ่งร้อยคนนะครับและ ยิงปืนใหญ่นะครับถล่มค่าย พักพิงชั่วคราวของกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับก็ทำให้ กองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปนะครับ หลังจากที่กองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับได้ถอนกำลังออกไปจากพื้นที่นะครับกองทัพพม่าก็ได้เข้ามา เผาทำร้ายนะครับหรือว่าเผาทิ้งนะครับค่ายพักพิงชั่วคราวของกลุ่มน้องๆนะครับ พี ดี เอฟ นะครับกองทัพพม่าก็เลย เผาทิ้งไปนะครับค่ายพักพิงชั่วคราวของกลุ่มน้องๆนักศึกษานะครับกลุ่ม พี ดี เอฟ นะครับในพื้นที่ เมืองเมียงดงนะครับก็ ค่ายก็ถูกเผาไปนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ดีกว่าเรามีอันตรายนะครับกลุ่มน้องๆ พี ดี เอฟ ก็ปลอดภัยกันทุกคนนะครับ ก็หนีไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยแล้วนะครับวันนี้ก็ ไม่ได้รับอันตรายนะครับหรือว่าไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับสำหรับกลุ่มน้องๆ พี ดี เอฟ นะครับในพื้นที่เมืองเมียงลงนะครับพี่น้องครับ ครับก็มาดูข่าวที่ สองกันต่อนะครับ ก็มาดูข่าวที่สองกันต่อครับพี่น้องครับเมื่อวานนี้นะครับวันที่เจ็ดกันยายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็มีความเคลื่อนไหวในพื้นที่ นครย่างกุ้งนะครับก็มี ผู้คนหรือว่ากองกำลังไม่ทราบฝ่ายนะครับก็เอาแผ่นเสียงนะครับมาแขวนอยู่หน้าเจดีย์ห้าชั้นนะครับเพื่อ ปลดอาวุธของ กองทัพพม่านะครับเมื่อวานนี้วันที่เจ็ดกันยายนพ.ศ. สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ นครย่างกุ้งนะครับตั้งแต่ ตอนเช้านะครับ มีกองกำลังหรือว่าไม่ทราบฝ่ายนะครับก็ นำแผ่นเสียงนะครับ มา แผ่นป้ายนะครับก็มาเอามา แขวนไว้นะครับหน้าเจดีย์นะครับก็เป็น ห้าชั้นด้วยกันนะครับ ก็มี ข้อความนะครับก็เป็นภาษาพม่านะครับก็บอกว่า เพื่อปลดอาวุธกองทัพพม่านะครับ ในป้ายนั้นเขียนข้อความว่าถ้าไม่อยากตายนะครับก็ยอมจำนนนะครับ พบสุดก่อเปื้อนเลือดนะครับแขวนอยู่ด้วยนะครับนี่ก็เป็น เป็นการมาแสดงออกนะครับเชิงสัญลักษณ์นะครับ ใน กระดาษนะครับหรือว่าในป้ายนั้นนะครับก็เขียนว่าให้กองทัพพม่ายอมจำนน แต่โดยดีนะครับถ้าไม่อยากตายนะครับวันนี้ก็เป็นกองกำลังไม่ทราบฝ่ายครับพี่น้องครับก็ได้ นำป้ายนะครับหรือว่านำแผ่นเสียงนะครับก็มาแขวนไว้นะครับหน้าเจดีย์ ที่มีชื่อเสียงนะครับพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ของนครย่างกุ้งนะครับมีที่เร็วแห่งเร็วในประเทศพม่านะครับเป็นเจดีย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไป ในไม่ว่าในประเทศหรือว่านอกประเทศนะครับพี่น้องประชาชนนะครับทุกคนทุกท่านก็น่าจะรู้จักกันนะครับเจดีย์ที่อยู่ใน พื้นที่ของนครย่างกุ้งนะครับก็มีคน เอาป้ายนะครับมาแขวนไว้นะครับหน้าเจดีย์นะครับก็เป็นข้อความนะครับ เพื่อที่ จะมาแสดงออกสัญลักษณ์นะครับบอกให้กองทัพพม่าวางอาวุธนะครับหรือว่าปลดอาวุธนะครับและยอมจำนนแต่โดยดีนะครับนี่ก็เป็น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในพื้นที่ของนครย่างกุ้งนะครับ หลังจากที่รัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือว่า เอ็น ยู จี นะครับได้ประกาศภาวะฉุกเฉินนะครับ ก็เป็นวันเดียวกันนะครับก็เมื่อวานนี้วันที่เจ็ดกันยายนนะครับ ทางประเทศได้รับการประกาศต่อสู้กับ เผด็จการทหารพม่านะครับปัจจุบันมีการปะทะ กับกองทัพพม่าในพื้นที่บางส่วนบางรัฐนะครับในพื้นที่นครย่างกุ้งนะครับ วันนี้นะครับการรักษาความปลอดภัย ในพื้นที่นครย่างกุ้งนะครับมี การรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดนะครับไม่ว่าจะเป็นเมือง ใน รัฐ ต่างๆในประเทศพม่านะครับเช่นเมืองหลวงของพม่านะครับ รัฐเนปิดอว์นะครับหรือว่านครย่างกุ้ง และรัฐมันตะเลนะครับนี่ก็เป็นสามรัฐใหญ่ด้วยกันนะครับเป็นเมือง หลวงของประเทศพม่านะครับก็มีการรักษาความปลอดภัย อย่างเข้มงวดนะครับ อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับใน พื้นที่รัฐพม่าครับพี่น้องครับ ครับก็มาดูกันข่าวที่สามกันต่อนะครับพี่น้องครับ ก็มีการปะทะสู้รบกันอย่างดุเดือดอีกแล้วนะครับในพื้นที่ รัฐ มาเกลและรัฐชินนะครับสองรัฐนี้นะครับก็มีการปะทะสู้รบกันอย่างดุเดือดนะครับในพื้นที่ รัฐมาเกลและรัฐชินนะครับ เมื่อวานนี้นะครับวันที่เจ็ดกันยายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กองทัพพม่าและกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับได้มีการปะทะสู้รบกันอย่างหนักนะครับในพื้นที่ของ รัฐมาเกลและรัฐซินนะครับ กองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับได้เข้าไป โจมตีนะครับฐานทัพของกองทัพพม่านะครับในพื้นที่ รัฐมาเกลและรัฐซินนะครับ การปะทะสู้รบกันอย่างดุเดือดนะครับทำให้ทางฝั่งของกองทัพพม่า ได้บาดเจ็บล้มตายไปประมาณสามสิบคนด้วยกันนะครับทางฝั่งของกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับก็มีการ ได้รับบาดเจ็บไปห้าคนด้วยกันครับพี่น้องครับ การปะทะสู้รบกันอย่างดุเดือดเมื่อวานนี้นะครับในพื้นที่ รัฐมาเกียวและในพื้นที่รัฐชินนะครับก็เป็นการ ทำงานร่วมกันนะครับของกองกำลัง พี ดี เอฟ หรือว่ากลุ่ม ซี ดี เอฟ ต่างๆนะครับที่อยู่ในพื้นที่ ใน รัฐมาเกลและรัฐชินนะครับก็มีการปะทะสู้รบกัน อย่างดุเดือดนะครับเมื่อวานนี้นะครับวันที่เจ็ดกันยายนนะครับหลังจากที่มีการปะทะสู้รบกันอย่างดุเดือดนะครับในพื้นที่รัฐมาเกลและรัฐชินนะครับทางกองทัพพม่าลูกน้องของกบฏมีนองลายนะครับก็ยัง
พ. ศ. สองพันห้าร้อย หกสิบสี่นะครับ
ไม่ยอมครับพี่น้องเสริมกำลังขบวนรถเข้ามาอีกนะครับประมาณสามสิบคันด้วยกันนะครับเพื่อที่จะมา ล้างแค้นนะครับหรือว่าเข้ามายึดฐานที่มั่นคืนนะครับที่ไล่เสให้กับกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับหรือว่ากลุ่มน้องๆนะครับที่ไล่ยึดฐานที่มั่นเอาไว้ได้นะครับก็ รอติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าจะมีการปะทะสู้รบกัน อีกนานแค่ไหนนะครับ ในพื้นที่รัฐ ต่างๆนะครับ วันนี้นะครับก็ รู้แล้วนะครับ สถานการณ์เริ่มตึงเครียดขึ้นทุกวันนะครับ หลังจากที่รัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือว่ารัฐบาลเงานะครับได้ประกาศ ที่จะกวาดล้างนะครับ และเข้าโจมตีกองทัพพม่าทุกหนทุกแห่งนะครับ ที่อยู่ในทุกๆรัฐนะครับ ที่อยู่ในประเทศพม่านะครับ ก็รอติดตามข่าวกันอย่างใกล้ชิดนะครับพี่น้องครับ ถ้ามีข่าว ความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับ ก็จะมาแจ้งให้พี่น้องทุกท่านได้รับฟังกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ